คนโสดคนสวยแบบเรา ถ้ายืนกลางฝนจะมีเจ้าชายมาช่วยไหมนะ แต่ก็ช่างเถอะพรุ่งนี้ฉันจะไปเที่ยวกับครูท็อป พาเด็กๆไปทัศนศึกษา ไปเที่ยวทะเล ไปหาเสื้อผ้าใส่ดีกว่า ชุดนี้ดีกว่า เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าฉันสวย
เอ๊ะคุณแม่ดีพร้อมเอานาฬิกาไว้ไหนนะ อ๋ออยู่นี่นี่เอง รถออกหกโมงเช้าแต่เราจะตั้งนาฬิกาปลุกตีห้าแต่เราจะต้องตื่นก่อนนาฬิกาปลุกเพราะเราจะโทรไปปลุกเพื่อนๆ เย้
ตายแล้ว ตายแล้ว โอ๊ยใครอยู่ในห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ยออกมาออกมา เร็วๆยิ่งรีบๆอยู่ ออกมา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 เดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้
อ้าว
อ้าวนี่ อืมเดี๋ยวไปเลยไปเลยไปเลย
เสร็จยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
อ้าวดีจังวันนี้ไม่ไปทัศนศึกษาเหรอจ๊ะ
ก็นี่ไงคะกำลังจะไปแล้วค่ะ
อ้าวแล้วรถมารับกี่โมงล่ะรีบไปสิเดี๋ยวก็สายหรอก
อืมไม่ต้องเดี๋ยวแล้วค่ะคือว่า
ว่าอะไร
คือว่าคือว่า มันมันสายไปแล้วอะค่ะ
ตื่นสายสิเรา นี่ดูเวลาดิมันเจ็ดโมงแล้วนะ แล้วจะไงดีทีเนี้ย
อย่าบอกนะว่าจะให้พี่ไปส่ง
พี่ดีใจรู้ใจหนูได้ไงเนี่ย นั่นนะคือว่ามันสายแล้วอะค่ะ
ไม่ไม่ได้แต่
แล้วอีกอย่างรถก็ไปแล้วอะค่ะ
อืมแต่ว่าพี่ต้องไปทะเลกับพี่แซมอ่ะ
โอเคโอเคเอาอย่างเงี้ยไปส่งดีจังก่อนเนาะ ทะเลรอเราอยู่แล้วไม่หายไปไหนหรอก เนาะ
เย้ พี่แซมพูดจาก็หล่อใจก็หล่อ หน้าตายังหล่ออีกด้วยอะ
พูดดีมากเลย
จ้าเอ๋
มาได้ไงเนี่ย
ไปไหนกันดีจริงไปด้วย
ไม่ได้ต้องอยู่บ้านนะคะเฝ้าบ้านเลยคุณแม่บอกว่าให้อยู่บ้าน อยู่บ้านนั่นแหละ
เสียใจค่ะโทรขอคุณแม่แล้วคุณพ่อด้วย คุณแม่บอกว่าให้ดีจริงคอยดูน้องดีจังดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ
ไปก็ไป
ไป
ไปเลยใช่ไหม
ไปส่งน้องก่อน
โอเค
ไป
ไป
ขึ้นรถเลย
ไปขึ้นรถ
ไป ไป ขับรถขนาดนี้ ไป
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอน คิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไร อะไรที่แสนพิเศษ
นาจู้คะวันนี้จะมีทัศนศึกษาของโรงเรียนมาเยี่ยมชมโรงงานของเราค่ะ
ครับคุณหนูครับ
และที่สำคัญอย่าให้มีอะไรเสียหายเด็ดขาดนะคะ
ครับคุณหนูเอฟโอครับ
พ่อเราก็ดีแม่เราก็ดีพี่เราก็ดีอะน้องเราก็ดี ทุกคนล้วนแต่เป็นคนดี มีเรื่องราวสนุกสนานเต็มที่กี่วันกี่ปี ก็บอกแล้วชัวร์ว่าครอบครัวตัวดี ทำไมคุณเขาเข้าห้องน้ำนานจังอะสงสัยจะหลง
ตรงนี้กันก่อนนะจ๊ะเด็ก
พวกเราไปเดินดูแล้วนะเขาทำขนมกัน
นั่นดิก็ไปกันเลยดีกว่าไป
เดี๋ยวก่อนจะไปไหนกันคะ ขออนุญาตใครหรือยัง ก็พวกเรามาเที่ยวชมโรงงานกับคุณครูค่ะ ใช่แล้วใช่แล้ว อยากไปดูกันแล้ว
อ้าวแล้วครูของพวกเธอไปไหนล่ะ
ๆ อ๋อ คุณครูไปเข้าห้องน้ำค่ะ หนูชื่อครูมาดูแลเด็กๆค่ะ
เอาน้องเอฟโฟนี่เอง นี่รู้จักกันแล้วเหรอ
รู้จักแล้วค่ะ แต่ก็ไม่น่ารู้จักนะคะ จริงด้วยจริงด้วย หนูชื่อเอฟโฟค่ะ เป็นลูกเจ้าของโรงงานค่ะ
ตามสบายนะครับ มีอะไรก็ถามคุณหนูเอฟโฟได้เลยครับผม
พวกเธอ ฉันขอบอกก่อนเลยนะว่า อย่าทำข้าวของเสียหายเด็ดขาด รู้แล้วค่ะ อยากรู้อะไรให้ถามเลยนะ สมชื่อคุณหนูจริงๆสมสมกินขนมดีกว่า ถ้าถามอะไรแล้วจะตอบให้ อุ้ยสวยจังเลย สีชมพูด้วย แต่ลูกเจ้าของโรงงาน ไม่รู้เลย แล้วกรุณาอย่าทำข้าวของเสียหายล่ะ โหกว่าจะหาเจอเล่นเอาซะเหนื่อยเลย เอาแล้วไปไหนกันแล้วเนี่ยไปไปเถอะ นี่แหละผลของการนอนตื่นสาย พี่ดีจริงอ่ะเลิกบ่นเถอะบ่นอยู่ตั้งแต่เสือแล้วเหรอ รีบเลยนะเดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวทะเลกับพี่ดีใจและน้าแซมงั้นเราก็ไปกันเถอะไมไลน์มาบอกว่าอยู่ข้างในแล้วป่ะป่ะพี่ดีจริงรีบก็รีบ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนทนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย ไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
ส่งน้องๆเข้าไปโรงงานแล้ว ไม่นึกว่าจะมาเจอพวกเธอสองคนที่นี่นะเนี่ย
ป่านี้ดีจังเลยคง ดีใจแย่เลยนะ
เอ้าว่าแต่พวกเธอสั่งอะไรกินกันหรือยังอ่ะ เดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเอง แต่มีข้อห้ามนะ ห้ามสั่งขาหมูไม่ได้
ได้ น้องดีใจ น้องดีใจคนสวยพี่แซมมีเมนูมาใหม่
อะไรเหรอคะพี่แซม
คาปูชิโน่เพ้อรักเธอ
ว้าว มีอีกปะคะ
มอคค่า ลา รักเธอ และยังมีอีกลาเต้เล่รักเธอ
สุดๆอ่ะ
และมีเมนูอีกแบบ
อะไรอะคะพี่แซม
นมเย็นปั่น ฉันรักเธอ
โอ๊ย พูดถึงนมเย็นนึกถึงน้องดีจังเลยอ่ะของโปรดน้องดีจังเลยอะค่ะ
ใช่ป่านนี้คงจะมีความสุขกับเพื่อนๆแล้วเนอะ
ใช่ ป่านนี้ดีจังคงจะมีความสุขคุณครูก็คงจะดีใจที่ดีจังตามมา
ทุกคนก็คงจะปรบมือให้ดีจังอะสิเนอะ
ใช่แล้ว
งานงอกแล้วเรา จริงด้วย ว้าย คุณพระช่วย
พระก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วถ้าพระช่วยอะไรไม่ได้งั้นครูช่วยก็แล้วกัน
ซุ่มซ่ามสิ้นดีไม่มีมารยาทขอโทษเราก็ขอโทษคำขอโทษไม่เป็นผลใครจะรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น เย็นนะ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  คุณครูไม่ได้สั่งสอนพวกเธอมาหรือยังไง แพงไหมอ่ะ ทั้งหมดเนี่ยสามพันให้ฉันทำอะไรก็ได้เดี๋ยวฉันรับผิดชอบเองเราก็ด้วย ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกเธอ พี่ใจช่วยด้วย
คงช่วยไม่ได้หรอกค่ะ ก็คนมันสวยอะพี่แซม
มีแต่คนมองน้องดีใจห่วงนะเนี่ย
แหม พี่แซมอ่ะพูดยังกับเป็นแฟนกันนะ
โอ๊ยอะไรจะหวานจะปานนั้นอะไรเนี่ยอีอีอีอูอะไรกันเนี่ย
แหมเธอไม่อยากมีแฟนหรือไงล่ะ นี่เธอไม่คิดจะมีแฟนบ้างเหรอเช็คเรตติ้งหน่อยสิ
จริงปะ จัดไป พี่คะ เช็คบิลทางนี้ด้วยค่ะ เท่าไหร่คะ
เอ่อร้อยเก้าสิบครับ
ไม่ต้องทอนนะคะ คอยดูนะเรตติ้งกระฉูดอะ
จ้า
ศูนย์แปดสองสามสองหกสามหนึ่งสองสอง โทรมานะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ โอ้โห สวยเกิน เออป้าเอาเบอร์โทรไว้ ผมไม่เอานะผมเอาแต่ตังค์เบอร์โทรไม่เอา
เรตติ้งกระฉูดเลยใช่ไหมคะป้าค่ะ
แกก็รอฉันแบบนี้แหละ
ไปแล้วค่ะ เธอไม่ต้องตกใจนะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราช่วยเก็บ อ้าวแล้วเธอไม่ได้โกรธเราหรอ ไม่อ่ะเราเองก็ทำตกอยู่บ่อยๆเหมือนกัน แพงไหมอ่ะ ราคาเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะแต่ระวังเลอะมือละกัน จะแจ้งตำรวจจับพวกเราไหมอ่ะ แจ้งตำรวจจับทำไมหรอแค่นี้เอง จริงหรอ
งั้นเรามาช่วยกันเก็บดีกว่า
ถูกต้องนะคะ
เฮ้ยวันนี้เราต้องก็เรื่องเพิ่มแล้วแล้ว
โหพูดภาษาต่างประชาติซะด้วย เอางี้ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วเราไปเที่ยวทะเลต่อเลยเอาไหม ว่าไงคะคุณครู
โอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่ดีใจกับพี่แซมด้วยพี่มุกก็อยู่นั่น เย้
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมี
เย้ถึงทะเลแล้ว เย้ทะเลสวยจัง ทะเลสวยมากๆเลย อากาศสดชื่นที่สุดสนุกสุดๆเลย ชอบทะเลมาก ไปเที่ยวทะเลกันไหมไปเที่ยวกันไหม กันไหม
ก็มาแล้วไง โอ้ยแก
ไปแล้ว
มาทะเลบ่อยไหมอะคะพี่แซม
มาคนเดียวนะบ่อย แต่ว่ามากับเธอดีใจอ่ะครั้งแรกนี่แหละ
พูดแค่นี้เองเหรอ แล้วทะเลกับดีใจ อะไรสวยกว่ากัน
ก็เธอ
อุ๊ย
ล้อเล่นนะ
เหรอ
ระหว่างเสียงคลื่นกับเสียงพี่อะ อะไรเพราะกว่ากัน
เสียงขึ้นสิคะ
อุ้ย
อันนี้พูดจริงค่ะ
เหรอ
พี่โมดูคู่นั้นดิ
ดูทำไมอ่ะ อย่าให้ฉันสวยบ้างกันแล้วกัน ไม่รู้จะหวานไปไหน
สามสิบโลไหวไหม
เดินเหรอ
เปล่าลดน้ำหนัก
แหมน้องคนนี้เดี๋ยวก็ฆ่าตายเลย
ไม่มีโค
โหหวานโคตรเลยอะอะไรอ่ะ โอ้สงสัยปีนี้ได้แต่งงานแล้วเนี่ย
ไปเล่นน้ำกันดีกว่า
น้ำจมหายไปแล้วอ่ะ พ่อเราก็ดีแม่เราก็ดีพี่เราก็ดีอะน้องเราก็ดี ทุกคนล้วนแต่เป็นคนดี มีเรื่องราวสนุกสนานเต็มที่กี่วันกี่ปี ก็บอกแล้วชัวร์ว่าครอบครัวตัวดี
ย